วงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งเมื่อกระแสข่าวสำคัญที่แฟนๆเฝ้าติดตามมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการจัดทัพลุยซีเกมเริ่มมีความชัดเจนขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะการคอนเฟิร์มจากโค้ชอ๊อตปราการหลังของขวัญใจแฟนวอลเลย์ไทยมาตลอดหลายสิบปีที่ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า การกลับมาของบีมพิมพิชยา และออมศศิภาพรคือเรื่องที่เป็นไปแน่นอน 100% และจะอยู่ในรายชื่อของทีมชุดซีเกมแบบไม่มีข้อกังขาใดๆสร้างกระแสฮือฮาและความตื่นเต้นให้แฟนกีฬาได้อย่างล้นหลาม เพราะนี่คือ2ผู้เล่นที่ถือเป็นแกนหลักทั้งในแง่เกมรุก ความเสถียรและพลังขับเคลื่อนกำลังใจของทีมอย่างแท้จริง ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาแฟนๆต่างตั้งคำถามว่าทีมชาติไทยจะจัดทัพอย่างไรในซีเกมครั้งนี้ หลังจากที่ตารางการแข่งขันระดับนานาชาติถูกจัดแบบถี่จนผู้เล่นหลายคนมีอาการล้า บางคนมีปัญหาอาการบาดเจ็บและบางช่วงก็ต้องใช้การโรเตชันอย่างระมัดระวังเพื่อรักษาสมดุลของทีม อย่างไรก็ตามเมื่อโค้ชอ๊อตออกมาเปิดเผยว่าบีมและออมพร้อมกลับมาลงสนามให้ทีมชาติไทยอย่างเต็มรูปแบบทำให้ความหวังของคนไทยต่อการล่าเหรียญทองซีเกมครั้งนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด บีมพิมพิชยาเป็นผู้เล่นที่พิสูจน์ตัวเองในลีกต่างประเทศอย่างยอดเยี่ยมมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลังการตบความเฉียบคมในการอ่านเกมและความมั่นใจที่แสดงให้เห็นในทุกครั้งที่ลงสนาม เธอคือหัวใจของเกมรุกที่สามารถปิดแต้มสำคัญได้ในสถานการณ์กดดันมากมาย จุดเด่นของเธอที่แฟนบอลไทยหลงรักคือการยืนระยะได้ดี วิ่งแก้บอลเร็วมีความมั่นใจและไม่เคยกลัวคู่ต่อสู้หน้าไหนทำให้เมื่อมีข่าวคอนเฟิร์มว่าจะลงเล่นซีเกม 100% แฟนๆ ก็แทบจะการันตีผลลัพธ์ว่าไทยจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะครองความเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคอีกครั้งอย่างไร้ข้อสงสัย ส่วนออมศศิภาพรผู้เล่นอายุน้อยที่ฝีมือฉายแววโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ได้รับโอกาสในทีมชาติชุดใหญ่ เธอคือนักกีฬาที่พัฒนาเร็วมากทั้งสกิลการรุกความหลากหลายในการตีการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทุกแมตช์ จุดแข็งของเธอคือการเป็นผู้เล่นที่สามารถแก้บอลยากได้ สามารถแก้ทางบล็อกได้ดีและมีการตัดสินใจที่เฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายทำให้เมื่อการกลับมาของเธอได้รับการยืนยันแบบ 100% แฟนๆ จึงเชื่อว่าโค้ชอ๊อตเตรียมวางระบบการเล่นที่มีทั้งพลัง ความเร็วความยืดหยุ่นและความดุดันในสไตล์ของวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างเต็มรูปแบบ ข่าวการประกาศฟูลทีมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของรายชื่อ แต่สะท้อนถึงความตั้งใจจริงและความพร้อมของทีมชาติไทยในการล่าเหรียญทองซีเกม ซึ่งนอกจากบีมและออมแล้วผู้เล่นคนอื่นๆที่คาดว่าจะติดทีมก็ต่างเป็นตัวหลักที่แฟนๆคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตชัชชุอรวัชรียาพรพันธ์ทัดดาวอัชราพรและอีกหลายคนที่ยังคงรักษาฟอร์มในระดับสูง ความลงตัวของชุดผู้เล่นแบบนี้ทำให้หลายคนกล่าวว่าเรากำลังจะได้เห็นทีมชาติไทยที่สมบูรณ์ที่สุดในรอบปี ลงแข่งขันในรายการระดับภูมิภาคอีกครั้ง ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทีมชาติไทยต้องรับมือกับการเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นหลายครั้ง การประกาศ retire ของรุ่นพี่รวมถึงปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในช่วงทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างวีลีกและ VNL ทำให้บางแมตช์ต้องใช้ผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามแทนผู้เล่นตัวหลัก แต่ถึงแม้สถานการณ์จะกดดันเพียงใด ทีมไทยก็ยังคงทำผลงานได้ดีและสร้างความประทับใจให้แฟนๆได้เสมอจนกระทั่งการคอนเฟิร์มว่าครั้งนี้จะมีการฟูลทีมแบบไร้ช่องโหว่ยิ่งทำให้ความมั่นใจของแฟนบอลเพิ่มขึ้นอย่างมากกว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมได้อย่างสง่างาม ไม่ใช่เพียงรายชื่อเท่านั้นที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้น แต่วิธีการเล่นของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อตก็มีความชัดเจนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เน้นความเร็วในการเล่นเกมรุกที่หลากหลายการเชื่อมประสานระหว่างเซตเตอร์กับหัวเสา และการใช้บอลเร็วของแดนกลางอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เกมรับของทีมไทยยังเป็นจุดเด่นที่หลายทีมต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะเมื่อมีผู้เล่นอย่างพิมพิชยาและศศิภาพรที่มีทั้งพลังและความนิ่ง ทำให้ระบบเกมรับและเกมสวนกลับของทีมไทยอันตรายมาก ความกังวลเดียวที่แฟนๆมีคือเรื่องความฟิตเนื่องจากผู้เล่นหลายคนเพิ่งเดินทางกลับจากลีกต่างประเทศและต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพทีม การซ้อมร่วมกันและระบบการเล่นใหม่ๆที่โค้ชอ๊อตจะใช้ในซีเกมแต่ด้วยประสบการณ์ระดับโลกของผู้เล่นแต่ละคน ความใกล้ชิดความสามัคคีและความเข้าใจในระบบทีมชาติที่สั่งสมมานาน ทำให้หลายคนเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว รายชื่อนักกีฬาอีกหลายคนที่คาดว่าจะติดทีมในครั้งนี้ก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน มีทั้งประสบการณ์และความสดใหม่ เช่นผู้เล่นดาวรุ่งที่เพิ่งได้โอกาสแสดงฝีมือใน VNL และสนับสนุนให้ทีมชาติไทยมีความลึกของตัวสำรองมากขึ้น นั่นหมายความว่าแม้จะต้องลงสนามติดต่อกันหลายแมตช์ผู้เล่นสำรองก็สามารถทดแทนผู้เล่นตัวจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ทีมไทยมีความสมบูรณ์ทั้งเกมรุกและเกมรับ แน่นอนว่าการแข่งขันซีเกมไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แม้ไทยจะเป็นทีมเต็งอันดับหนึ่ง แต่ชาติอื่นๆ ในอาเซียนมีการพัฒนาอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะเวียดนามอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่ต่างดึงผู้เล่นลูกครึ่งและผู้เล่นต่างชาติเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีมของตน แต่ถึงอย่างนั้นความเหนือชั้นของเกมเร็วไทยเป็นสิ่งที่หลายชาติต้องใช้เวลานานกว่าจะตามทัน อีกทั้งความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นไทยยังคงโดดเด่นกว่าในหลายด้าน ทำให้แฟนบอลเชื่อว่าหากไม่มีเหตุการณ์ผิดคาด ทีมไทยควรป้องกันแชมป์ซีเกมได้อย่างมั่นใจ อีกประเด็นที่แฟนๆคาดหวังคือการกลับมารวมตัวกันของผู้เล่นแกนหลักอย่างบีมแอลออมาจะช่วยให้รูปแบบเกมรุกของทีมชาติไทยกลับมามีมิติที่หลากหลายขึ้น จากเดิมที่บางแมตช์ทีมต้องพึ่งพาผู้เล่นเพียงไม่กี่คน การมีตัวเลือกที่มากขึ้นทำให้โค้ชอ๊อตสามารถปรับแท็กติกตามสถานการณ์ได้ดีขึ้น สามารถใช้บอลเร็วคอมโบบอลหลายหลังหรือแม้กระทั่งการโจมตีลูกหยอดที่เฉียบคมเพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ ถือเป็นอาวุธลับที่ทำให้ไทยเหนือกว่าในหลายปีที่ผ่านมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดความสำคัญขององค์การมีบีมและออมอยู่ในทีมคือพลังใจของทีมโดยรวม เพราะทั้งคู่คือผู้เล่นที่เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่น เมื่อพวกเธอลงสนามความมั่นใจของทีมมาจากเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเกมรุกและเกมรับการคอนเฟิร์มว่าทั้งคู่จะมาแน่นอน จึงเป็นเหมือนการปลดล็อกความกดดันของแฟนบอลและทีมงานทุกคนนำไปสู่บรรยากาศความคึกคักและแรงผลักดันในการเตรียมทีมก่อนลุยซีเกมอย่างเต็มสูบ เมื่อพูดถึงซีเกมความทรงจำในอดีตยังคงชัดเจนทุกครั้งที่ไทยลงสนามแฟนๆจะเต็มสนามกองเชียร์จะดังกึกก้องการแข่งขันไม่ใช่เพียงกีฬาแต่เป็นความภูมิใจของชาติไทย การได้เห็นนักกีฬาไทยต่อสู้ด้วยใจ สร้างรอยยิ้มและความสุขให้คนทั้งประเทศ คือภาพที่แฟนๆเฝ้ารอการกลับมาของฟูลทีมในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การล่าเหรียญทอง แต่เป็นความรู้สึกว่าเราจะได้เห็นทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งที่สุดอีกครั้งหนึ่ง และหากทีมไทยสามารถคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ได้สำเร็จ ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าแม้จะผ่านยุคเปลี่ยนผ่านหรือมีปัญหาอุปสรรคมากเพียงใด ทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นทีมที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค ด้วยระบบการฝึกซ้อมความมุ่งมั่นและความเป็นนักสู้ของนักกีฬาไทยทุกคน แฟนๆจึงจับตามองว่าโค้ชอ๊อตจะประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อใด และระบบการเล่นในซีเกมครั้งนี้จะมีอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากรายการที่ผ่านมาแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความมั่นใจของแฟนบอลกลับมาแบบเต็มร้อยอีกครั้ง เพราะเมื่อทีมชาติไทยมีทั้งบีมและออมอยู่ในสนาม ความหวังในการคว้าแชมป์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นี่คือช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นที่แฟนวอลเลย์บอลไทยรอคอย และนี่คือก้าวสำคัญของทีมชาติไทยในการเดินหน้าเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในรายการระดับภูมิภาค โดยมีพลังใจจากแฟนๆทั่วประเทศสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทุกคนพร้อมเต็มที่และทีมชาติไทยพร้อมแล้วสำหรับการล่าเหรียญทองซีเกมอย่างสง่างามที่สุด